แล้วใครมันใส่อีโม่งมาวะเนี่ยขายยา
พี่อยู่กับพี่เคน
เดี๋ยว
ขายยา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ยรถตำรวจรถตำรวจรถตำรวจ
มันมาขายในนี้
แล้วตำรวจมาเหรอเฮ้ยตำรวจมาเ
กับหมออีก
แบบ
ฮ้ย พี่พิรุธทำพิรุธเล่นๆเนี่ย
ถ้าไม่รู้เล่นวิ่งวิ่งหนีตำรวจนะวิ่งวิ่งเลยรถ
เออวิ่งหนีตำรวจแล้วแหละ วิ่งเร็ว
อะไรก็เนี่ยอย่าปั่นตำรวจกันสิ เดี๋ยวก็โดนข้อหาหรอก
เอ้ย
วิ่งตาม
เออ
โอ้ยเจ็บ
ตายเลย ตายเลยแม่ไปมันก็ได้แป๊บเดียว ไม่ตายหรอกก็ใส่
หมายแต่
แค่ชุดนักศึกษาไป
น่ามีคนวิ่งไปทางนู้นนะคุณตำรวจ ไม่ตามไปดูหน่อยเหรอฮัลโหลได้ยินไหมครับคุณตำรวจ
ปั๊บแล้วบานได้ยินว่ะ
บ้านได้ยินนะแต่คุณตำรวจได้ยินผมมันอะ
ปั๊บเป็นออนแล้ว แต่เมื่อกี้หน้าเนี่ย
คุณตำรวจผมได้ยินคุณนะ
ไม่ได้ยิน
เออ ผมได้ยินคนละผมได้ยินคนละ
คุณตำรวจมันมีคนวิ่งไปทางนู้นคุณไม่
อ๋อโอเคครับ
ฮะ
เมื่อกี้มันมีคนวิ่งไปตรงนู้นอะ
เออผมเห็นแล้วผมวิ่งตามเขาไม่ทัน
ไม่ไอ้นี่เพื่อนผมมันวิ่งเล่นแต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่คุณกำลังแบบหาวิธีเปิดไมค์อยู่นะ
อุ้ย
ใครอ่ะ
คือ น่าจะคนมันมีคนไปขายยากับ NPC ข้างในน่ะเพราะผมยืน process เนื้ออยู่น่ะ
โอ้ย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่มันมีคนขายยาตรงนี้ไง
ใช่มันใส่หมวกกันน็อกแล้วมันก็ไปค่ายกับ NPC ที่มันยืนตรวจงานเนื้อน่ะแล้วมันก็
ก็น่าจะไปแล้วล่ะ
ไปไหนแล้วไม่รู้แต่เมื่อกี้มีคนวิ่งไปทางข้างหลังน่ะ
ผม ผบบอกต้องคนทุกคนที่อยู่ในแถวนั้นนะครับ
ได้ครับ
ผมขอคนได้ไหม
ได้แต่เพื่อนผมเป็นศพแล้วนะรถชนน่ะ
โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
ขอค้นรถหน่อยได้ไหมฮะ
ได้รถผมคันเนี่ย
ทุกคันเลยฮะ
อ๋อได้เลยครับ
สงสัยแล้ว
ไม่อย่างปั่นเลย
เอางัดเลย <laughs> เอาไอ้ตำรวจงัด
เอาเฮ้ยเอาตำรวจงานรถ
รักจะได้
งานรถเฉย
ให้ผมปลดล็อกก็ได้นะครับ <laughs> ฉันยังไม่ทำอะไรเลยนะตอนนี้ เราต้องเริ่มแผนการขายยาได้แล้วนะ อุ้ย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 เอ้าผมวิ่งชนกำแพงบ้านเลือดสาดครึ่งหลอด
ใช่แล้ว เราต้องไปขายยา <laughs> กระโดดลงใช่ไหม
ไม่วิ่งมาแล้วมันชนแปะเลย
เดี๋ยวเซ
เอาไปอันนึงนะ
เฮ้ย
เราจะขายทีละอันกันนะเดี๋ยวรถคันนี้ไป
ก็ไปด้วยกัน
อันเนี้ย
เต้ไปเต้ไม่ขาย
เนี่ยเป็นภารกิจง่ายๆนะ
โอ้ผมก็ขายเมื่อวานผมก็ขาย
เฮ้ย
เจ้าต้องขับรถคันนี้ไปขายนั้นนะคนเดียวนั้นนะ
ฮัลโหล
แต่ว่าไปกับพวกพี่แต่ว่าแบบเนี่ยขับรถคนเดียวน่ะ
มายังน่ะ
แยกกันไป
ไม่ได้แยกนะไปด้วยกันนี่แหละ
เฮ้ยใครวิ่ง
มันชนแล้ว
กดเลยกดเลย
เจฟชนไปแล้ว
กดละกดละกดละ
หมดแล้ว
โอ้มันไปแล้ว
เอาวิ่งหนีเลย
เอา เอาวิ่งหนีเฉย
เอ้าเหี้ยมาล่อกูเฉย
เอาเฮ้ยมันขึ้นรถเรา
เอ้าเฮ้ย
เอาเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไป ไปไหนต่อไปไหนต่อ
เออ มาเรียกตำรวจมาเรียกตำรวจ
เอาเรียกรถก็ดีสิครับ
โอ้โหคนเหลือใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวทางนั้นมีเสียงตำรวจ ระวังนะดิวเสียงวอตำรวจใกล้
อย่านะ เป็นเหลือคน
จอดอยู่เนี่ยพี่จอดอยู่กับหนูเนี่ย
ตำรวจเหรอ
เออ
อ้าวแล้วมึงไม่โดนค้นตัวเหรอ
เนี่ยกำลังจะโดนเนี่ย
เอ้าแล้วมึงไปแล้วมึงไม่
อ้าว
เอาแล้วไม่หนีอ่ะ
หนีอ่ะ
เอา
ครับผมครับผมครับผม
ไม่หนีอ่ะ
ไม่จอดติดไฟแดงจอดติดไฟแดงอยู่จอดติดไฟแดงอยู่
เอ้าโดนตำรวจจับ
มึงจอดติดไฟแดงเพื่อ
ก็เขาอยู่ข้างหน้า
มึงหนีไปเลย
ก็ไปเลย อย่างนั้นก็โดนอยู่ดีอ่ะ
เออ
จอดก็โดนไม่โดนก็สู้หนีดีกว่ามีโอกาสรอด
โอ
สวัส้ดีครับอุ้ยเอาขอโทษขอโทษ
ติดคุกแล้ว
โดนกี่นาทีอะพี่เจมส์
ไม่รู้เดี๋ยวเขาแจ้งนะ
เดียวก็10 นาทีอะ
โอ้ไม่หนีเฉย
ถ้ากัน
เออไม่หนีเฉยอะไรวะจอดติดไฟแดงเฉยเลยก็รู้ว่าตัวเองขายยา
เออ
<laughs> มาเขารบกวนจราจรเฉยเลย what the fuck
แล้วใส่หมวก
ผมก็มือใหม่หัดขายครับ
จอดจอด
มือใหม่ยีจอดก็ติดไฟแดงกับตำรวจเฉยเลย
จอดไม่ไฟแดง
ต้องรถไฟเฮ้ยเราต้องเฮ้ยนี่เจอคนอ่ะ
ไหนไหน
ไหน
กลาง ยืนไม่เห็นหรอ
เออเห็นแล้ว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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อย่านะเดี๋ยวมันตกใจนะ
ลงรถลงรถลงรถ
มันเริ่มงงแล้วแหละ
มึงทำพี่อะไรกูวะเนี่ย
ใครมาปิดหน้าปิดหลังวะเนี่ยเอายังเอายัง
ยัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
คนยังรอคนยังรอ
เอ้ยเอ้ย
มาเดินหนีอะ
เอ้า
กดแล้ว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 
Holy shit อย่างงี้
เฮ้ยชนมันคัดจับ
เอา
เฮ้ยได้
สวยสวยสวยไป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 
ไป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 
ไปไหนดีไปไหนดี
มีใครขายไม่ได้บ้าง
ดิวขายได้ไหมดิว
อ๋อ
ไป
กระลากลางกระลากลาง
อ๋อเต้เป็นไรเนี่ย
กระลากลางกระลากลาง
เต้เป็นไรเนี่ย
พี่เต้พี่เต้
กระลากลางนะเจอกันกระลากลางนะ
เฮ้ย โอเคโอเค
ไปเอาของก็
กระลากลางก็ได้ปะเฮ้ยนี่ตำรวจมาตำรวจมา
เฮ้ย
อ้าวไปแล้ว
ดูหลังดิดูหลังดิ
ตามไหมตามไหมตามไหม
ไม่
ไม่ตามไม่ตาม
โอเครอดไป
มัน
อ้าวเฉยเลย <laughs> เฮ้ย
อะไรวะ
ตำรวจ
ไปทำอะไรนะ
โดนไล่เหรอ
ไม่จอดอยู่กระลาดเนี่ย ชนตูดให้หน่อยสิ
เออไม่เป็นไรหรอก
ทำอะไรอยู่
เฮ้ยผมติด
โอ้โหเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเต็มเลย
<laughs> ตำรวจช่วยกูหน่อยเฮ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบมาช่วยหน่อยเจี๊ยบ
ทำอะไรอยู่
โอเค